สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมแล้วก็รับฟัง กับคำถามหนึ่งที่ท่านผู้ชมท่านหนึ่งเข้าคอมเมนต์มาถามครูน่าจะเป็นช่วงเช้าวันนี้นะครับ คำถามของเขาเนี่ยเขาถามครูมาว่า ถ้า แบตเตอรี่ที่ติดรถเขามาเนี่ยมันหมดไฟ แน่นอนครับมันใช้ระบบสตาร์ทมือยังไงก็ไม่ติดท่านฟังให้ดีนะแบตหมดไฟ แล้วเขาจะใช้สตาร์ทมือเนี่ยยังไงก็ไม่ติด ถ้าเกิดในกรณีรถนั้นมีสตาร์ทเท้าท่านก็เปลี่ยนไปใช้เป็นสตาร์ทเท้าหรือเข็นกระตุกนะครับแต่เขาถามมาแค่นี้แสดงว่ารถเขามีแค่สตาร์ทมืออย่างเดียวนะเออให้เข้าใจก่อนนะครับ แบตหมด สตาร์ทมือไม่ติด จากนั้นเขาไปเอาแบตอีกลูกหนึ่งที่เป็นแบตที่มีไฟเนี่ยมาทำการพ่วง แล้วก็สตาร์ทติดได้ แล้วเมื่อขับขี่ไป ไฟมันจะชาร์จเข้าแบตเตอรี่เขาไหม คำถามมีอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ครูก็มานั่งคิดอยู่เอ๊ะแล้วเราจะตอบคำถามนี้ทำความกระจ่างนี้ได้อย่างไรอ่ะก็ครูเนี่ยขับรถยามาฮ่าสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ อยู่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ของครูจริงๆเนี่ยคือแบตลูกนี้ นั้นถ้าติดตามครูมานานก็จะทราบว่าคือครูเนี่ยเจาะจงเลยไม่ได้โฆษณาไม่ได้อวยเขานะครับแบตยูซ่า แล้วเวลาครูเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใครเนี่ยนะครับนะคือครูก็จะเขียนอันเนี้ยครูเปลี่ยนเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่งปีหกสี่
กลางสวนนี่ครับ
หนึ่งหกห้า หนึ่งหกหก หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปดจะเข้าห้าปีแล้ว ไม่ใช่เพราะครูเพิ่งมาเขียนนะท่านบอกทำไมใหม่เมื่อกี้ถอดมาขี้ฝุ่นเคอะ แต่จะมาทำคลิปครูก็ไปล้างน้ำมาแปรงสีฟันเก่าๆขัดขัดถูถูหน่อยนึงเนี่ยนะครับเนี่ยข้างหลังเห็นไหมเนี่ยนี่ที่รอยมันถูว่ากล่องกล่องแบตถลอกอยู่เลย
เป็นรอย
อันนี้รถของครูเนี่ยสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าติดเป็นปกติก็คือแบตเตอรี่ของครูเนี่ยมีไฟอยู่นะอ่า บางคนบอกว่าใช้ยี่ห้อเดียวกับครูทำไมไม่เห็นทนเลยอยู่ที่พฤติกรรมของคุณด้วยว่าคุณไปต่ออะไรเพิ่มระยะทางต่อวันวิ่งเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ความสมบูรณ์ของระบบไฟชาร์จเป็นอย่างไร อ่ะ จากนั้นครูก็บอกพี่ปุ้ยว่า ไปเอาแบตเตอรี่เก่าๆมาลูกหนึ่งที่มันไม่มีไฟ พี่ปุ้ยก็ไปเอาแบตเตอรี่ยี่ห้อนี้มาให้แบตเตอรี่อันเนี้ยเอามาจากรถ Suzuki Smash ที่ครูเพิ่งทำคลิปจบไปเมื่อวันก่อนเนี่ย แล้ววันที่เขามารับรถคืนคือครูก็มาแจงว่าเปลี่ยนอะไรอะไรยังไงก็มานั่งแจงตามรายการที่เปลี่ยนแล้วครูบอกว่าอันไหนเอากลับบ้านได้ให้เอากลับไปปรากฏว่าเจ้าของไม่เอาอะไรกลับสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะแบตเตอรี่ก็อยู่ที่โรงเรียนลูกนี้นะฮะยืนยันนั่นนี่คือแบตจาก Suzuki Smash แล้วเราไม่ได้มาบอกว่าแบตเตอรี่เขาดีแล้วใช้ได้นะครับพี่ปุ้ยเอาไปชาร์จให้แล้วแต่มันชาร์จไม่เข้า อ่ะครูทำการวัดให้ดูก่อนว่า จำลองสถานการณ์น่ะนะครับ อ่ะพี่ปุ้ยมาจับดิครับ ไปพี่ปุ้ยไปดูก่อนว่ามันมันจะเห็นตัวเลขไหมอ่ะ ถ้าเกิดผมจะจี้เนี่ย
อ่ามันอยู่ตรงตรงเครื่องหมาย X ของเครื่องนี้พอดีอาจารย์
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคอ่ะไม่เป็นไร
มันมาอยู่ตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยหยิบหยิบโทรศัพท์มา อ่ะเพราะว่าผมห่วงอย่างเดียวพอให้พี่ปุ้ยถ่ายครูโดนบ่นตลอดครับถ่ายแล้วดูแล้วปวดหัว
เอายังยัง
อ่ะคุณหยิบโทรศัพท์มาดูครับนี่นะเดี๋ยวครูจะจี้วัดแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ
เอานี่นะอาจารย์คือ ตำแหน่งตัวนี้สีฟ้าฟ้า
อ่ะ มีไฟอยู่เท่าไหร่ครับ มีไฟอยู่ สี่จุดเก้าศูนย์
ใช่อาจารย์
คือครูขอปัดเป็นเลขกลมๆเลยก็เหมือนที่ครูบอกว่ามันชาร์จเข้าไปอยู่แค่ห้าโวลต์ นี่นะมีคิดเป็นเลขกลมๆเลยคือห้าโวลต์อ่ะพี่ปุ้ยเนี่ยถ่ายมาลงที่ขั้วที่ผมจี้เนี่ยไม่ต้องมาใกล้สิ
อ่าครับ เนี่ยอาจารย์
เนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครูจี้อยู่นะครับนี่นะ นะแล้วตรงเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่แค่เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ สี่โวลต์กว่าๆบอกขอปัดเป็นห้าโวลต์ไปนะครับ
ตอนนี้เหลือลดลงไปแล้วเหลือ
คุณไม่ต้องดูคุณถ่ายให้ผมอย่างเดียวพอ
นี่ผมถ่ายในนี้จ้ะ มองจากในในโทรศัพท์
อ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะครับ มันมีไฟเหลืออยู่แค่ ห้าโวลต์
จุดเดิมจุดเดิม
มันมีไฟเหลืออยู่แค่ห้าโวลต์นะครับเดี๋ยวครูเปิดสวิตช์กุญแจ มันจะสะท้อนหน่อยนะครับช่วงบ่ายอันนี้นะครู on สวิตช์ อ่านี่นะ on แล้วนะครับไฟติดไหมครับเดี๋ยวครูขยับนะเพราะว่ามันจะสะท้อนนะครับ เนี่ย ที่หน้าปัดมีไฟอะไรติดไหมครับ ไม่มีเลยนะครู on สวิตช์กุญแจแล้วนะครับไม่ได้โกหกนะครับนี่ on แล้วนะกดแต่ นะแต่ก็ ไม่ดังอะไรทั้งสิ้นคือระบบสตาร์ทมือมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีไฟอยู่แค่ห้าโวลต์ ทีนี้ในคำถามของเขาคือเขาถามว่า เดี๋ยวครูขออนุญาตกลับมาตั้งกล้องเหมือนเดิมนะครับ ในคำถามของเขาคือถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย เอาแบตเตอรี่ที่มีไฟเนี่ยมาพ่วง เพื่อให้รถของเขาเนี่ยสตาร์ทมือแล้วให้เครื่องมันติดได้ แล้วเอารถไปวิ่งใช้งานคือเครื่องยนต์เขาติดแล้วนะแล้วรถไปวิ่งใช้งาน ไฟ มันจะชาร์จกลับเข้าแบตเตอรี่เขาไหมอ่ะครูจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ ทีนี้ผลจากการพิสูจน์ก็ต้องอ้างอิงจากรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้ที่ครูทำเป็นสื่อด้วยนะครับอ่ะ อันนี้คือครูก็ใส่ขั้วแบตไปแล้วนะจากแบตเตอรี่รถของครูนะครับครูก็มาใส่ที่บวกเข้าบวกลบเข้าลบ เดี๋ยวครูขอปิดสวิตช์กุญแจก่อน อ่ะ off แล้วนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเห็นน้ำเต้าหู้นะต้องขอขอบคุณเจ้าของรถที่เอารถมาซ่อมเขาเลี้ยงน้ำเต้าหู้นะครับอ่ะ เดี๋ยวครูขอแค่เอาแบบกดๆไว้เท่านี้นะไม่ได้ยึดแน่นอ่ะนี่บวกนะ อ่ะแล้วนี่ครูจะเข้าไปที่ลบ จริงๆอ่ะพวกนี้ถ้าทำต้องทำให้มันแน่นหนานะครับ อ่ะบวกกับลบเข้าเรียบร้อยครูเปิดสวิตช์กุญแจ นะรถคันนี้ครูสวิตช์กุญแจไม่ค่อยดีแล้วนะครับรถเก่าแล้วนะครับ อ่ะครู on สวิตช์กุญแจนะครับครูสตาร์ทมือ อุ้ยร้อนนะครับมันไม่แน่นเดี๋ยวครูขอเดี๋ยวขอขันขั้วให้แน่นขั้วหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่ามันกดแล้วมันไม่แน่น สักครู่นะครับ อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับครูก็ขอขันขั้วบวกให้แน่นไว้ขั้วหนึ่งแต่ไม่ได้ขันแบบเรียบร้อยนะครับเพราะเดี๋ยวครูก็ต้องถอด แต่ขันแน่นในระดับหนึ่ง จากนั้นขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบมาจ้ำเข้ากับขั้วลบแบตเตอรี่ลูกนี้เลย แต่ถ้าเกิดในกรณีเราไปพ่วงรถยนต์เนี่ยนะครับเขาจะแนะนำให้เอาขั้วลบเนี่ยไปแตะลงกราวเครื่องนะครับแต่นี่คือแค่สาธิตนะครับอ่ะครูจะแตะเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วลบ แตะแล้วนะครับกดให้แน่นนะเพราะมันร้อนนะครับมันกินไฟอยู่แล้วครูเปิดสวิตช์กุญแจ จากนั้นคือครูกดสตาร์ทมือ อ่ะเครื่องยนต์ติดแล้วนะอ่ะครูเอาขั้วลบแบตเตอรี่ออก อ่ะมันเดินเบาอยู่นะครับเดี๋ยวครูเอานี่ใหม่ เพราะว่ารถเพิ่งเอามาจอดตรงนี้นะครับ อ่ะ อุ้ยร้อนนะครับ เดี๋ยวขอนี่เลยนะฮะสักครู่นะครับเดี๋ยวขอ กดหน่อยนะครับร้อน อ่ะ on start อ่ะเครื่องยนต์ติดเดี๋ยวครูขอ ติดเครื่องไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพื่อวอร์มเครื่องนะอ่ะสักครู่หนึ่ง อ้าวดับ นะถ้าเกิดเป็นเป็นรถ Honda มันจะติดนะครับถ้าระบบไฟชาร์จมันทำงานนะครับ อันนี้ของ Yamaha เนี่ยบางรุ่นเนี่ยถ้ามันไม่มีไฟแบตมันจะดับนะครับอ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาต off สวิตช์ก่อนนะครับนะ อ้าว on ติดใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครูขอนี่เลยถอดใส่ขั้วเลยครับขอหยุดวิดีโอสักครู่นะครับ อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้นะครับคือครูพ่วงนะครับมันสตาร์ทติดได้แล้วนี่นะครับครูดึงสายจากแบตดีของครูออกจากตรงนี้แล้วนะครับนี่ดึงออกแล้วนะอ่ะ แล้วเดี๋ยวครูจะถอด อันนี้นะพี่ปุ้ยเขาทำขั้วอย่างนี้ไว้ให้นะนี่นะคือครูถอดแล้วนะนี่ดึงออกแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านจะเห็นว่าสายสองเส้นจากแบตที่ครูแบตดีเนี่ยที่ไปหาแบตไอ้ลูกที่ไม่มีไฟนี่ไม่ได้ต่อแล้วนะ ไม่ได้ต่อ แล้วเนื่องจากว่าตอนเนี้ย ไฟที่มันใช้อยู่เนี่ยมันเป็นไฟที่เอามาจากระบบไฟ ชาร์จ แล้วก็ย้ำนะครับว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับรถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นอ่ะครูจะพาท่านไปดูไฟเกียร์ว่างที่มันติด สักครู่นะเพราะครูต้องเดินอ้อมนะครับ อ่าท่านดูที่หลอดไฟเกียร์ว่างท่านจะเห็นว่ามันติดแล้วมันจะทำไมครับ มันจะมีการลิบหลีลิบหลีนะครับมันไม่ได้ติดแบบสว่างเหมือนไฟจากแบตเตอรี่ ถ้ามันเป็นไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยหลอดเกียร์เนี่ยมันจะติดสว่างแบบนิ่งๆคงที่แต่เนี่ย มันจะมีการกระเพื่อมลิบหลีลิบหลีตามรอบเครื่องเพราะว่าระบบไฟชาร์จเนี่ย มันอยู่ในรอบเดินเบาถ้าถ้าเกิดครูเร่งเครื่องมันจะสว่างขึ้นมากว่านี้อีกหน่อยนึง เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยจะเห็นแล้วมีกระเพื่อมกระเพื่อมแต่สว่างขึ้นมาหน่อยนึง เนี่ย อ่าเดี๋ยวครูผ่อน เนี่ยจะเห็นนะฮะอ่า ทีนี้เขาถามว่า แล้วไฟมันชาร์จเข้าแบตไหมอ่ะนะครับครูกลับมาตั้งกล้องเหมือนเดิม เนี่ยโทรศัพท์ครูนี่พอเวลาขยับปุ๊บมันจะต้องอะไรนะเหมือนซูมอะไรใหม่เนี่ยนะครับอ่ะ ครูก็จะเอามัลติมิเตอร์มาวัดไฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวสายหลบก่อนนะเดี๋ยวไปโดน บวกนะครับอ่ะนะครับ ครูก็ทำการวัดให้ดูว่า ไฟมันชาร์จไหม ปล่อยมันไปนะครับปล่อยมันไปนี้แหละครับอ่ะไฟชาร์จไหมดูนะครับเดี๋ยวครูก็จะแตะบวกแตะลบเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยเขามาส่องดูตัวเลขที่ มิเตอร์ดิจิตอล อ่ะ อันเนี้ยท่านเห็นไหมครับนี่อยู่ในรอบเดินเบาไฟชาร์จไปเท่าไหร่ครับ สิบสี่จุดสี่สามขอปรับเป็น
สี่จุดสี่สาม
สิบสี่จุดห้า ระบบไฟชาร์จทำงาน ชัดเจนนะนี่ถ้าครูดึงถ้าครูดึงสายมัลติมิเตอร์ออกเห็นไหมครับอ่ะครูแตะเข้าไปใหม่ เนี่ยระบบไฟชาร์จเป็น สิบสี่จุดสี่ กว่าๆขอปรับเป็น สิบสี่จุดห้า ตามที่ครูบอกไป อ่ะชัดเจน ทีนี้มันก็อยู่ตรงนี้ครับว่า รถคันนี้ระบบไฟชาร์จมันทำงานได้อยู่มันก็ทำไมครับชาร์จไฟกับแบตเตอรี่ แล้วมันก็เอาไฟชาร์จบางส่วนเนี่ยทำไมครับจ่ายไปเลี้ยงระบบต่างๆเพื่อให้เครื่องยนต์ทำไมครับสตาร์ทติดได้อันนี้ครูไม่พูดถึงแบตอ่อนแล้วมีไฟโชว์ที่หน้าปัดที่อะไรไม่เกี่ยวนะเอาแค่ตรงนี้นะครับ สตาร์ทติดได้ละ มีไฟชาร์จกลับเข้าแบต ระบบไฟชาร์จทำงานเพราะตัวเลขจากมิเตอร์มันฟ้องอยู่ได้ สิบสี่จุดห้า ปัญหามันจะอยู่ตรงนี้ครับว่า ถ้าแบตเตอรี่ของคุณเสื่อม ไฟที่มันชาร์จเข้าไปมันจะมีอยู่สองอย่างคือแบตเตอรี่บอกไม่เอาแล้วครับไม่เอาไฟที่เขาเรียกว่าชาร์จไม่เข้า ชาร์จแบตชาร์จไฟกลับคืนแบตไม่เข้าแบตคุณจะมีไฟเพิ่มไหมครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นพอคุณขับไปถึงจุดหมายปลายทางคุณปิดสวิตช์กุญแจรถคุณก็ดับอยู่แล้วใช่เปล่าแล้วพอคุณจะสตาร์ทมือใหม่ติดไหมครับ
ไม่ติด
ไม่ติดครับ นี่คือกรณีที่หนึ่งเขาเรียกชาร์จไม่เข้า กับกรณีที่สอง มันชาร์จเข้า แต่มันเก็บไฟไม่อยู่ อ่ะ พอคุณทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บคุณสตาร์ทติดคุณขับไปสมมุตินะขับไปหนึ่งชั่วโมง พอขับไปหนึ่งชั่วโมงปุ๊บคุณปวดฉี่คุณแวะปั๊ม ปิดสวิตช์กุญแจดับเครื่อง ฉี่เสร็จกลับมาเปิดสวิตช์แจสตาร์ทมือชึ่มติด แล้วคุณก็ขับรถกลับบ้านจอดทิ้งไว้ดับเครื่องตั้งแต่หกโมงเย็น พอตีห้าครึ่งตื่นขึ้นมาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวเสร็จหกโมงครึ่งออกจากบ้าน เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟของคุณทำไมครับหายหมด ฟิวไม่ได้ขาดนะครับ แสดงว่าไฟที่มันชาร์จเข้าไปแบตเตอรี่มันเก็บอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ หรืออาจจะมีไฟรั่วอะไรก็ว่าไปแต่หลักๆคือชาร์จไม่เข้ากับชาร์จเข้าแต่เก็บประจุไฟไม่อยู่มันคายประจุออก อ่าเพราะฉะนั้นคำถามที่ถามมาคือครูก็ไม่รู้รถยี่ห้ออะไรรุ่นไหนก็เลยเอาสปาร์คครูมาทำเป็นตัวอย่างให้ดู นะก็น่าจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่หนึ่งลูกถ้าเป็นรถเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างที่ครูเคยบอกเนี่ย เดี๋ยวครูขออนุญาตดับเครื่องเลยนะ ถ้ามาทำที่โรงเรียนครูออกไปซื้อมาให้ มาชาร์จให้เช็คระบบให้ก็อยู่ประมาณห้าร้อยบาท โอ้ถ้าไปข้างนอกเปลี่ยนเจ็ดแปดร้อยอันนั้นคือร้านนะครับเข้าใจนะฮะร้านเขาต้องหากำไรนี่คือครูเราบริการให้ ใช้ยูซ่า แล้วรถของคุณใช้แบตมากี่ปีอย่างของครูเมื่อกี้ครูบอกแล้วไงหนึ่งปีหกสี่หนึ่งปีหกห้าหนึ่งปีหกหกหนึ่งปีหกเจ็ดหนึ่งปีหกแปดไอ้นี่เข้าไปครึ่งปีแล้วนะครับของปีหกแปด มันอาจจะได้กี่ปีครับห้าปีหกปี ทำไมครูใช้ได้นานจังเลยรถผมสองปีเจ๊งก็บอกแล้วไงว่าหนึ่งคุณภาพของแบต สองพฤติกรรมในการขับขี่ในการใช้งานอย่างครูเนี่ยไปกลับเนี่ยวันหนึ่งคือห้าสิบกิโล เฉลี่ยวันหนึ่งรถใช้งานทั่วๆไปก็ประมาณนี้ไฟก็จะมีการชาร์จกลับเข้าแบตเตอรี่ เหมือนที่ครูยกตัวอย่างอ่ะถ้าครูไม่มีภารกิจอะไรตอนเย็นครูก็มาวิ่งจ็อกกิ้งวันละสามสิบนาทีมันก็เหมือนได้ออกกำลังกาย ไอ้นี่วิ่งไปกลับวันละห้าสิบกิโลมันก็ทำไมครับมีไฟชาร์จเข้าแบต ระบบไฟชาร์จเราสมบูรณ์ แล้วรถครูครูก็ไม่ได้ต่ออุปกรณ์อะไรที่มันนอกเหนือจากที่บริษัทเขากำหนดมา เพราะฉะนั้นที่ก่อนหน้านี้มีคนถามครูว่า รถซูซูกิสมาร์ทเหมือนกัน แล้วไปต่อตรงแบบเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟหน้าไฟท้ายติดเลย มีผลเสียต่อแบตไหมครูก็ถามกลับมันใช่ระบบเดิมมันไหมล่ะ มันไม่ใช่ระบบเดิมเพราะระบบเดิมคือคุณต้องสตาร์ทเครื่องแล้วถึงมีไฟหน้าไฟท้าย เขาก็มาคอมเมนต์ว่าครูยังไม่ตอบผมเลยว่ามีปัญหาต่อแบตหรือเปล่า ก็มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ตอบให้ว่า ผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันคือใช้ไฟหน้าไฟท้ายเป็นหลอด แอล อี ดี เปิดสวิตช์กุญแจไฟหน้าไฟท้ายติด รถผมไม่มีปัญหาไม่มีอะไร ก็คนนั้นเขามาตอบอย่างนั้นไม่ใช่คำตอบจากปากครูนะครับ นะฮะครูตอบได้เลยว่ามันไม่ใช่ระบบดั้งเดิมของมัน ถูกไหม แล้วเกิดว่า คุณทำเหมือนเขา เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหน้าและท้ายแต่เขาขับรถวันละห้าสิบกิโล ส่วนคุณขับวันละห้ากิโลระยะทางที่ต่อวันที่วิ่งเท่ากันไหม
ไม่เท่า
ระยะเวลาในการที่ไฟจะชาร์จกลับเข้าแบตเท่ากันไหม
ไม่เท่า
ก็ไม่เท่าครับ ครูก็ไม่ขอตอบคือทำให้ดูอย่างนี้ดีกว่าใช่ป่ะครับเพราะนั้นใครที่บอกว่าผมไปต่อนั่นต่อโน่นต่อนี่ห้าปีสิบปีไม่เป็นอะไรเลยถ้างั้นคือคุณก็แนะนำเขาไปได้แต่ครูไม่ได้ให้คำแนะนำอย่างนั้น พอถ้าเกิดรถของคุณมีความผิดพลาดอะไรขึ้นมาปุ๊บ ใครจะเป็นแพ้รับบาปครับ ครูจะกลายเป็นแพ้รับบาปเลยเพราะครูบอกว่าต่อได้ใช้ได้ เวลาคุณไปต่ออย่างเนี้ยถ้าเกิดเป็นครูทำเนี่ยคือครูจะต้องเข้าขั้วสายให้เรียบร้อยใช่เปล่า แล้วเกิดคุณไปต่อเองคุณเอาเทปมาทำไมฮะพัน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 ไฟมันเดินได้เสถียรไหมครับ
ไม่
ไม่เสถียร แล้วเกิดพอไฟมันเดินไม่เสถียร ไฟมันไม่ต่อเนื่องระบบคุณมีปัญหา มันเกิดการอาร์คไฟไหม้รถขึ้นมา อาจารย์เขาบอกว่าทำไมครับใช้ได้ครูก็จะกลายเป็นอะไรครับเป็นแพ้รับบาปไป
ต่อไป
เออ นั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเดี๋ยวครูจะถอดแบตเตอรี่ลูกนี้ออกนะครับแล้วครูจะใส่แบตเตอรี่เดิมๆของครูกลับเข้าไป เนี่ยนะ จะห้าปีแล้วนะครับแล้วบางลูกของครูเนี่ยใช้ได้ยันหกปีเกือบเจ็ดปีก็มี อ่ะเดี๋ยวกลับมารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวครูขอดับเครื่อง ตอนนี้ครูได้ทำการติดตั้งแบตเตอรี่ของรถของครูกลับเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ทีแรกที่บอกแบตเตอรี่รถของครูมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย นะเดี๋ยววัดให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าหยิบกล้องมาถ่ายครับ มีอยู่ สิบสองจุดเก้าหนึ่ง เดี๋ยวครูขอปัดเป็นเลขกลมๆคือ สิบสาม ไปเลยนะครับ ตีว่า สิบสาม นะอ่ะถอยหลังไปครับระวังสะดุดโต๊ะล้มครับ ให้เห็นภาพกว้างๆตรงนี้อ่ะทีนี้ครูทำการเปิดสวิตช์กุญแจ แล้วครูก็สตาร์ทมือ อ่ะ อันนี้คือมันเอาไฟจากแบตเตอรี่ที่สมบูรณ์จ่ายไปที่มอเตอร์สตาร์ทโดยตรงยังไม่ได้วัดครับ เอาไฟจากแบตเตอรี่ที่สมบูรณ์จ่ายไปที่มอเตอร์สตาร์ทโดยตรงมันก็จะสตาร์ทติดง่าย ขั้วต่างๆถูกยึดไว้อย่างแน่นหนา นะครับอ่ะครูจะทำการวัดดูว่า มันชาร์จไหม นี่เดินเบานะครับ สิบสามจุดสี่แปด
สิบเก้า
อ่า
ประมาณ
ตีว่า สิบสามโวลต์ครึ่งอ่าเดี๋ยวครูจะลองเร่งเครื่องดูสักหน่อยนึง ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับอ่า อ่า
สามจุดเก้าเก้า
ก็ถือว่าระบบไฟชาร์จรถครูก็ยังทำไมครับ
ปกติอยู่
ทำงานเป็นปกติ อ่าทีนี้มาดูครับว่า ในกรณีถ้าเกิดไฟชาร์จมันทำงานเป็นปกติแล้วมีไฟจากแบตเตอรี่จ่ายไปเลี้ยงระบบเป็นปกติ อ่าท่านดูตำแหน่งไฟเกียร์ว่างมันก็จะทำไมครับเนี่ย
นิ่ง
นิ่งๆ เห็นไหมฮะคุณจะเร่งเครื่องยังไงมันก็จะนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้หลอดไฟเกียร์ว่างมันเอาไฟไปจากแบตเตอรี่ อ่าประมาณนี้นะ โอ้โทษนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นท่านที่ถามครูมานะครับครูก็ มาทำคลิปประกอบให้เห็น ก็คงได้ความกระจ่างไปในระดับหนึ่ง ก่อนจบคลิปคือครูสรุปอย่างนี้นะครับว่า ถ้า แบตเตอรี่ของเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วมันไม่มีไฟหรือมันเหลือน้อยมาก แล้วรถเราเนี่ยสตาร์ทมือไม่ติด แล้วรถเราไม่มีสตาร์ทเท้า เข็นกระตุกติดไม่ได้ แล้วเราไปเอาแบตเตอรี่จากรถคันอื่นมาแล้วมาทำการพ่วง พอพ่วง สตาร์ทติดได้ ถ้าระบบไฟชาร์จมันทำงานอยู่ มันก็จะมีไฟเนี่ยทำไมครับจ่ายไปเลี้ยงระบบ รถคุณสตาร์ทติดได้คุณก็ขี่ไปได้ ส่วนที่ถามว่า มันจะชาร์จกลับเข้าแบตไหมถ้าระบบไฟชาร์จสมบูรณ์ไฟชาร์จทำงาน ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่รถของเราอะว่าจะยอมรับการชาร์จเข้าไหม แล้วถ้าเกิดยอมรับการชาร์จเข้ามามันเก็บประจุไฟอยู่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดใช้มาแล้วสองปีสามปีมันออกอาการไม่ดี ครูแนะนำเลยว่าให้ทำไมไปซะ
เปลี่ยนแบต
เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเถอะ ดีกว่าไปกินข้าวลิงกลางทาง นะก็ต้องขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะในระหว่างถ่ายทำอาจจะขลุกขลักไปบ้างครูก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับนะขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ